เอาละครับผมก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่ช่อง Thinkertle อีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้นะครับกลับกันมาอยู่กันในเกม Black Clover Mobile เช่นเคยนะครับก่อนอื่นเลยนะครับผม สเตลล่า โกลด์ พลัส บริการเติมเงินเกม Black Clover Mobile และเกมมือถืออีกมากมายในราคาถูกเติมถูกเติมไวไว้ใจ สเตลล่า โกลด์ พลัส สามารถสแกน คิว อาร์ Code นี้เพื่อ add ไลน์เพื่อไปใช้บริการได้เลยนะครับผมรายละเอียดเพิ่มเติมสามารถดูใต้ description ได้เลยนะครับโอเคครับคุณผู้ชมครับวันนี้นะครับผมจะพาคุณผู้ชมทุกท่านนะครับไปเก็บกล่องสมบัตินะครับที่มีเพชรดำนะครับกล่องละหนึ่งร้อยเพชรนะครับแอบอยู่ตาม map ต่างๆนะครับซึ่งวันนี้ผมจะพาทุกคนไปเก็บเพชรฟรีกัน หนึ่งพัน เพชรกันเลยทีเดียวเชียวนะครับผมไม่รีรอแล้วนะครับผมมาตามผมมาเลยครับเริ่มแรกนะครับให้ warp ไปที่โลกหนึ่งนะครับซึ่งตอนนี้ผมอยู่ที่โลกหนึ่งแล้วนะครับ warp ไปที่โลกหนึ่งปุ๊บเราจะเริ่มต้นด้วยที่หมู่บ้านฮาร์ดนะครับเราวิ่งเข้าไปเลยครับที่หมู่บ้านฮาร์ดแล้วก็ warp เข้าไปเลยฮะเมื่อเรา warp ไปที่หมู่บ้านฮาร์ดแล้วนะครับหมู่บ้านฮาร์ดเป็นหมู่บ้านแรกเลยนะครับที่เราเริ่มต้นนะครับแล้วก็เป็นหมู่บ้านที่แอสตานะครับจากไปนะครับเพื่อไปเป็นราชาเวทมนต์นั่นเองนะครับโอเคเราวิ่งมาที่หน้าโบสถ์ตรงนี้เลยนะครับแล้วก็วิ่งทะลุเข้าไปเลยครับซึ่งกล่องจะอยู่ตรงนี้ครับอ่านี่แหละกล่องจะอยู่ตรงนี้เลยนะครับหนึ่งกล่องนะครับกล่องแรกนะครับหนึ่งร้อยเพชรนะครับด้วยความรวดเร็วครับเราจะ warp ออกมาด้านนอกฮะ พอ warp มาปุ๊บอีกที่หนึ่งใกล้ๆนะครับที่มีกล่องเหมือนกันก็จะเป็นเมืองคิก้าครับวิ่งลงมาครับกดเข้าไปเลยฮะโอเคครับเมื่อเราเข้ามาเมืองรอบปราสาทคิก้านะครับ เราจะวิ่งตรงไปตอนนี้เราจะอยู่ที่ตลาดถูกไหมครับเราวิ่งตรงไปเลยนะครับข้างหน้าเราจะเห็นเป็นบันไดนะครับบันไดขึ้นไปสามเลนถูกไหมครับที่แรกนะครับที่กล่องสมบัติจะอยู่นั้นจะอยู่ซอกหลืบทางซ้ายครับจะมีทั้งหลืบซ้ายหลืบขวาเลยนะครับเดี๋ยวเราจะไปทางซ้ายก่อนละกันนะครับเพื่อความรวดเร็วนะครับกล่องที่สองนะครับจะอยู่ตรงนี้เลยฮะนี่อยู่ตรงนี้เลยนะครับอ่าใครวิ่งเข้ามานะครับ มาเจอตรงนี้ก็เก็บได้เลยนะครับซึ่งผมเก็บไปแล้วก็เลยไม่เห็นนั่นเองนะครับอันนี้กล่องที่สองนะครับสองร้อยเพชรนะครับเดี๋ยวเราจะไปหากล่องที่สามกันนะครับกล่องที่สามอยู่ใกล้ๆนี่เลยครับซอยทางขวานี่เองนะครับใกล้ๆกันเลยฮะวิ่งไปเลยครับ ปึ๊บนี่เลยครับกล่องที่สามจะอยู่ตรงนี้นะครับโอเค เมื่อเก็บกล่องที่สามแล้วนะครับให้วิ่งออกมาสุดซอยเลยครับคุณผู้ชมครับวิ่งออกมาวิ่งหมดไม่สนลูกใครวิ่งสวนกลับมาทางขวาตรงนี้เลยนะครับแล้วก็วิ่งตรงไปตามซอยเลยครับแล้วก็เห็นเหมือนไอ้หนุ่มนี่กำลังกวักมือสักอย่างหนึ่งพี่ชายพี่ชายสนใจกินเบียร์ที่โคเวอร์ทาวหรือเปล่าอร่อยนะเราไม่สนใจครับเราวิ่งผ่านไปก่อน วิ่งผ่านไปครับหักมุมมาตรงนี้นะครับเราจะเจอหีบอยู่ตรงนี้ครับอ่าตรงนี้เป็นกล่องที่สี่นั่นเองนะครับ โอเค เมื่อเราเก็บกล่องที่สี่ไปแล้วนะครับเรา warp ออกเลยครับ warp ออกมาที่โลกเลยกล่องที่สี่แล้วนะครับ ให้เราไปที่ map ครับแล้วก็ไปที่โลกสองเลยฮะ เราจะไปหากล่องที่ห้ากันครับ กล่องที่ห้าจะอยู่ใน dungeon ครับเข้า dungeon เลยครับ dungeon ที่เราไปกระทืบกับอาณาจักรไดมอนด์นั่นเองนะครับ เข้ามาเลย โอเคไป let's go man เราจะวิ่งเข้ามาครับเมื่อกี้ผมว่ากล่องที่เท่าไหร่นะทุกคนครับ นี่ครับกล่องต่อไปนะครับกล่องต่อไปจะอยู่ตรงนี้ฮะคุณผู้ชมครับจะอยู่ตรงนี้เลยครับจะอยู่ข้างๆแม่ค้าเลยครับแม่ค้าร้านค้าภูมิภาคเลยครับอยู่ตรงนี้เลยครับวางตรงนี้เลยเรามาแอบเปิดได้เลยครับ เปิดกริ๊ง นะครับผมแล้วก็ได้จะได้อีกหนึ่งร้อยเพชรนั่นเองนะครับผมโอเคต่อไปนะครับเราจะวิ่งทะลุมาฝั่งนี้นะฮะทะลุมาฝั่งนี้ด้านซ้ายเลยครับสวนทางมานะครับซึ่งกล่องอีกกล่องหนึ่งจะอยู่ใกล้ๆเลยนะครับวิ่งขึ้นบันไดไปก็จะเห็นกล่องสมบัติวางอยู่ตรงนี้ครับ และเราก็จะได้อีกหนึ่งกล่องทีนี้เราก็จะได้ทั้งหมดกล่องที่หกครับอันนี้ก็จะรวมเป็นหกร้อยแล้วนะครับหกร้อยแล้วนะอ่าโอเคเราวับออกเลยครับหกร้อยเพชรแล้วนะครับ โอเค ต่อไปครับเราวับไปโลกที่สามได้เลยครับ ตอนนี้เราได้หกร้อยเพชรแล้วนะครับโลกที่สามวิ่งมาเลยวิ่งไปที่กองบัญชาการหน่วยเลยแล้วก็วิ่งเข้าไปเลยครับผู้ชมครับวิ่งเข้าไปเลย ชึบ โอเคเราจะไปกล่องที่เจ็ดนะครับกล่องที่เจ็ดร้อยนะฮะ เจ็ดร้อยเพชร กล่องนี้ครับกล่องที่เจ็ดจะอยู่หลังร้านไอติมตรงนี้เลยครับ หลังร้านไอติมนี่เลยครับวิ่งผ่าไปเลยครับมันจะอยู่ระหว่างสองมานั่งนี้ครับตรงนี้ก็จะเป็นกล่องที่เจ็ดนั่นเองนะครับกล่องนี้จะได้หนึ่งร้อยเพชรเหมือนกันตอนนี้ได้เจ็ดร้อยแล้วนะเจ็ดร้อยเพชรแล้วนะครับกล่องต่อไปวิ่งวิ่งไปเลยครับวิ่งฉีกซ้ายยาวๆเลยครับ ฉีกซ้ายล่างอ่ะซ้ายล่างเรื่อยๆเลยครับอ่าเราวิ่งผ่าเลยเราวิ่งลัดเลยครับ ซ้ายล่างวิ่งไปเลยครับปื๊ดลัดมาตรงนี้ครับแล้วพอถึงตรงนี้เราให้เราเลี้ยวซ้ายยาวๆไปเลยครับมันจะมีบันไดขึ้นอยู่เห็นปะเห็นบันไดขึ้นไหมครับแล้วก็เลี้ยวซ้ายมายาวๆเลยฉีกเข้ามาครับซ้ายล่างจนกว่าจะเจอไอ้พรมสีแดงเนี่ยครับประตูพรมสีแดงเสร็จแล้วกล่องจะอยู่ตรงนี้ครับ กล่องจะอยู่ตรงนี้เป็นกล่องที่แปดนั่นเองครับแปดร้อยเพชรก็เป็นของเราแล้วนะครับผม ไปครับไปต่อกันต่อกันโลกที่สี่ครับ ไปที่เมืองเนอันนั่นเองครับเข้าไปเลย เอาละครับกล่องที่เก้านะครับจะอยู่ที่เมืองเนอันนั่นเองครับ คุณผู้ชมครับเปิดมาก็จะเป็นเมืองแบบนี้นะครับแล้วก็จะมีโบสถ์ใหญ่ๆนะครับหนึ่งโบสถ์นะครับซึ่งกล่องนะครับจะอยู่ในโบสถ์นะครับตรงนี้แล้วก็เลี้ยวซ้ายไปอยู่ประมาณนี้ครับประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมจะวิ่งพาไปให้ดูแล้วกันนะครับ โอเควิ่งไปฉีกซ้ายมาครับกล่องจะวางอยู่ตรงหลืบนี้ครับ ก็จะเป็นกล่องที่เก้าหรือว่าเก้าร้อยเพชรนั่นเองนะครับ แค่นี้ก็อิ่มแล้วเก้าร้อยเพชรเลยนะครับเราจะไปต่อกันที่ชายหาดแล้วกันนะครับ ไปที่ชายหาดครับผมต่อเลยครับจะไปหากล่องที่สิบกันคุณผู้ชมครับ กล่องที่สิบเราต้องวาร์ปมาโลกที่ห้าครับแล้วก็มุ่งตรงไปที่วิหารใต้สมุทรนั่นเองครับ แล้วพอเรามาวิหารใต้สมุทรปุ๊บเราก็จะต้องเข้าวิหารใต้สมุทรอีกทีหนึ่งนะฮะเพื่อที่จะไปหากล่องสมบัตินั่นเอง โอเคครับตอนนี้เราอยู่ที่วิหารใต้สมุทรแล้วนะครับให้คุณผู้ชมนะครับเดินตรงไปนะครับแล้วก็ฉีกขวาครับทะลุไอเด็กสองคนนี้ที่มันเล่นน้ำกันอยู่นะครับแบบไม่เกรงใจใครอ่าน้ำเย็นจังเลยเอ้าเชี่ยติดไปต่อไม่ได้ทะลุมาเลยนะครับ แล้วเราก็วิ่งผ่านแม่สาวน้อยสองคนจนเจอไอเด็กหัวเกรียนนี่ครับเป็นเด็กชาววิหารใต้สมุทรซึ่งกล่องจะอยู่ข้างๆขวาไอหมอนี่ครับจะอยู่ตรงนี้นะครับเป็นกล่องที่สิบนะครับทีนี้เราก็จะได้เพชรดำฟรีๆหนึ่งร้อยเพชรไปเปิดกาชาฟรีๆแล้วครับคุณผู้ชมครับ ก็สำหรับใครที่ชอบใจคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ที่สำคัญอย่าลืมกด subscribe กันด้วยนะครับผมเพื่อติดตามชมคลิปถัดไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมคงต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ